สวัสดีค่ะ โจ้สายลุยก็มาถึงบ้านลุงหนอมแล้วนะคะ มาทำงานอีกแล้ววันนี้ ลุงหนอมทำอะไร ฮะ โอ้ ทำหลักใหม่เหรอ ไฟ เออ ถ้ามันโดนแดดมันจะเห็นหมดเลยแถวนี้นะ มันต่ำ ถ้าเจ้าขึ้นสูงๆ ก็นี่นะ ฝังคันคูนี่นะ คันคูต้นมะขามนี่นะ มันสว่างไปเบิด เออ วันนี้ก็ เราก็มากบฉาบปูนอีกหนึ่งวัน โอ้ เอาแผงใหญ่เลยบ่ แผงใหญ่กับแผงเล็กนี่เนาะ วันนี้ทั้งวัน จะเสร็จหรือเปล่านะพี่น้อง นี่แผงใหญ่ ตอนนี้แผงใหญ่นะ ใหญ่กว่าเพื่อน เพราะว่าไม่มีหน้าต่าง ด้านนี้ไม่มีหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ ช่างพงก็ยังไม่มา แต่โจ้สายลุยมาถึงแล้ว อะไร เจ๊ นี่นะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ปิดประตูหน้าต่างนะนี่ โอ้โห สุดยอด สีบ้านลุงหนอมนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่อีก พรุ่งนี้ก็หยุดนะคะ ปีใหม่เนาะ สักมื้อสองมื้อ แล้วก็จะมาปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องก็ไม่นานหรอก เขาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะ ประตูนี่ ทำไมไม่มีอันจับประตู เปิดจะไป โอ้ แล้วค่อยทำใส่เนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วห้องนี้ โอ้ ข้างนี้ก็ยังค่ะ สงสัยพรุ่งนี้เขาจะเอาข้างนี้ ตัวนี้กับตัวเล็กนั้น อันใหญ่สงสัยจะหลังปีใหม่ นี่นะคะ สี พ่อถนอมก็ มันสูงอยู่บ่พ่อหนอม สูงอยู่ มันบ่โดนแดด สูงกว่านี้ เอ้ย เจ้า เจ้าฝังสูงๆ คันคูอัน ต้นผักเน่านะ โอ้ย แฮงคัก เจ้าสิเห็นเบิดทั้งสองสามหลังอันนี้ล่ะ นี่ค่ะ พ่อถนอมก็ทำเสาไฟ นี่นะคะ เอามาแล้วเหรอ อ้าว นิชาแนลก็มาถึงแล้วเหรอ โอ้โห สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ช่องใหม่นะคะ ช่องใหม่นี่นะ ช่องใหม่มาแล้ว ช่องใหม่นิชาแนลนะคะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ติดตามให้นิชาแนลด้วยนะคะ FC ฝากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมโจ้สายลุยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้โจ้สายลุยด้วยนะคะ สวัสดี
ทำเมื่อวานนี้นะคะ
ได้ 3 นาที
ครบโลด นี่แหละเอาไปลง
ไปเบิ่งตาหนอมก่อน ไปดูพ่อหนอมทำ พ่อเหลืออันนี้จิบข้าว ไปดูพ่อหนอมนะคะ พ่อหนอมทำอะไร อ๋อ นี่นะ เออ โดนแดดแล้วพ่อหนอมเอ้ย ถ้าเอาขึ้นอีกสักหน่อยเจ้าแห้งคัก พอดีแล้วซ้ำนี่นะ โดนแดดอยู่ นี่นะคะ ดูไฟพ่อหนอมนะคะ น่าเชียว เสียงน้ำไหลเด้อพี่น้องเด้อ แก้งเด้อ น้ำไหล น้ำไหล นี่นะคะนี่ เตรียมอุปกรณ์โม้ปูนได้เลย โอ้ ปลั๊กไฟยังไม่มา ก็ล้างถังสิ ล้างถังล้างอะไรก็ได้ ถังก็เคาะออกเด้อ ปูนที่มันติด นี่นะคะ เป็นบ้านพ่อหนอมนะคะ บ้านพ่อหนอม ก็จะ
สองแผงเสร็จไหมวันนี้ ช่างนี้ ไม่เสร็จ
<laughs> เอาคนละแผงกับช่างพง
เอาคนละแผงเลยเหรอ
ใช่ แผงเล็กน่ะ แผงใหญ่ก็เอาไว้ กลัวจะไม่เสร็จ นี่นะ พ่อหนอมก็วิวไฟนะคะ ต้นมะขามก็ นี่นะคะ พ่อหนอมก็ทำไฟตอนกลางคืนก็จะได้สว่างเนาะพ่อหนอมเนาะ เพราะทางลงทางขึ้นมันก็ลำบากห้องน้ำเนาะ เพราะว่าที่ของเราไม่สมบูรณ์ มันต่ำ มันติดห้วย ติดเขา มันก็อย่างนี้แหละ FC ที่ไม่สะดวกนะคะ ไปกลางค่ำกลางคืนก็กลัวจะล้ม หกล้มก็ลำบาก
หนอมทำอะไร
ต่อขึ้นเลย เวลาเข้าห้องน้ำเราก็จะสบาย มีไฟ
มีจุดดับไฟ กลัวมันจะล้ม มันไม่ได้พลังงาน
ถ้ามันต่ำมันไม่โดนแดดนะ ถ้าสูงๆ มันก็โดนแดด เห็นไหมน่ะ
ต้องเอาขึ้นอีกใช่ไหมแม่
ลุงหนอม ตอนเช้านะ เวลามันดับนะ เวลาไหน กี่โมง
มันในแจ้งสลัวดับ
โอ้ แจ้งสลัวก็ดับเลย ตี 5 6 โมงเนาะ ตี 5 โอ้
ถ้าเป็นท้องฟ้าสิมันจะแจ้งก็ดับอยู่ของมัน
โอ้ ดีเนาะลุงหนอมเนาะ โอ้ย ค่อยก็อยากได้เด้ ไปใส่หน้าบ้านกับหลังบ้าน มันจะไม่ได้ปิด มันจะไม่ได้เปิดเนาะ <laughs> โอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเอาซื้อมาให้โจ้นี่เด้อ จักสองอัน ทั้งหลังบ้านโจ้ ทั้งหน้าบ้านโจ้
สว่างไหมลุงหนอม กลางคืน สว่างทั่วเลยเหรอ
จ้าไปหมดเลย
เออ เห็นแม่ฝ้ายบอกว่า เห็นแม่ฝ้ายพูดว่า มันว่าไปถึงบ้านมันเลย สว่างหมดเลย ด้านหน้าด้านหลังว่ะ นะคะ เราก็ดูพ่อหนอมทำไปนะคะเนาะ
ต่อไปนะคะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ในนามช่องโจ้สายลุยนะคะ สวัสดีค่ะ